มันจะใช้เป็นวงตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ของไม้บรรทัดเราก็จะมาวาง เชื่อมตรงนี้ เข้ามุมตรงนี้ เนี่ยมันจะตรงก่อนนะคะแล้วค่อยโค้งเพราะว่าที่ต้องตรงเพราะมุมนี้มันจะเป็นตัวเอาไว้เก็บตัวตะเข็บ ถ้าเราเฉียงขึ้นมาแบบนี้เลยตะเข็บมันก็จะเหลือมันก็จะล้นออกมา ค่ะ
อืม
เราก็จะใช้ส่วนตรงนี้วางหรือไม่อย่างนั้นก็คือขีดเป็นเส้นตรงขึ้นมาก็ได้แล้วก็เอาเหรียญ10มาวาง แล้วก็ตรงนี้เราวัดออกมาขึ้นมา0 1เท่าไหร่คะ
1.75
1.75 ตรงนี้มันจะเป็นเส้นตรงนะคะตรงนี้ตรงตรงนี้ตรงเราก็วัดขึ้นมาก่อน 1.75 แล้วก็ขีดเป็นเส้นตรงก่อนนิดนึง แล้วก็ใช้ไม้โค้ง วางให้ไม้บรรทัดส่วนตรงนี้นะคะ มันเชื่อมกับตัวเส้นตรงตรงนี้แล้วก็ ไม้บรรทัดฝั่งนี้เชื่อมกับจุดที่7มุมนี้ ก็โค้งลง แบบนี้ ทีนี้ตัวปกข้างบนเราวัดขึ้นมา4เซน แล้วก็ต้องวัดเป็นเส้นตรงออกมานิดนึง4เซนเหมือนกัน ขีดตรงไว้ก่อนนะคะ ทีนี้8ถึง9วัดเท่าไหร่คะ8ออกมา9 1
8 1.25
1.25 เราก็วัดตรงนี้ออกมานิดนึง แล้วก็วางไม้โค้งที่เราจะหันด้านนี้ขึ้นนะคะเมื่อกี้เราหันคว่ำลงแบบนี้ ใช่ไหมคะด้านนี้ก็จะหันขึ้นอย่างนี้
อันนี้แหละที่งงทุกครั้ง
เราก็วางไม้บรรทัดให้มันเชื่อมกับตัวเส้นตรงนี้ก่อน แล้วก็ให้มาตัดกับจุดที่8ตรงนี้นะคะ แล้วก็โค้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็น9จุดนี้เป็น9แล้วก็ขีด9เชื่อมกับ7แบบนี้ โอเคก็เสร็จแล้วทีนี้
อ๋อ เสร็จแล้ว
เราจะวัดฐานตรงคอตรงนี้นะคะจากจุดที่1มาถึงจุดที่5ตรงนี้ วัดฐานคอก่อนแล้วก็เอามาเช็คกับรอบคอหน้า คอหน้าที่รวมกับตัวสามตรงนี้ด้วยนะคะ รวมกับตรงนี้
อันนั้นออกมา
ใช่อันนี้ 2.5 ตัวนี้ก็วัดออกมา 2.5 เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องเช็คก่อนว่ามันเท่ากัน แล้วก็วัดรอบคอหน้าแล้วก็คอหลัง มาเช็คกับฐานว่าเท่ากันไหม
โอเคขอบคุณ
โอเคค่ะถ้าเท่ากันก็ copy พับครึ่งหนึ่งพับตรงเส้นตรงนี้นะคะ
แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ก๊อปตัวปกออกมาให้มันเต็มฝั่งนี้
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ